เพิ่มกันอีกครั้งนะครับพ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 บกันอีกครั้งนะครับในเกมฟุก ในเกมกูปิดูใช่ไปไหนล่ะโอ้มั่วมั่วมั่ว <coughs> เฮ้ย ครั้งนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรมามากมายหรอกเนาะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีจริงๆไม่มี ไม่มี ปับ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  ครั้งนี้คือเรามีภารกิจ <coughs> นะครับในการสร้างเรือนะครับขอแป๊บหนึ่งเสียงมันดังสร้างเรือนะฮะเป็นเรือปลาฉลามแบบใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ๆ ไม่ใช่ปะโถนั่นมันเรือแบบเรือฉลามมันแรงวันไปไกลๆเลยโอ้ย เอ้าไม่เลิกโอ้ ไป โอ้แมลงวันแมลงวัน มา เหล็กได้แล้วครับ ทำชุดกันครับชุดอืม ชุดอะไรชุดอัดตูดคนเอาไหม เอาก็เอานะงั้นนะ ชอบอัดตูดคนทุกคน ด้วยความเห็น เห็นดิเห็นงามมันจริงเลยโอ้ย What the fuck Why? Oh my god it อุดดิก it did อีกไม่ พอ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 ไม่ฟางแล้วไม่ฟางแล้วโอ้ ฟางนี่พอนะครับ หมวกไม่ต้องไม่ต้องเอาเลย นี่ก็ยังเหลือก็ไอ้นี่นะครับต่อ หนึ่ง เก็บเลย แป๊บหนึ่ง เฮ้ยชอ นี่เทพปะล่ะ ไม่เทพก็พูดไม่รู้เรื่องครับงี้ ดู มาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เราต้องขยายที่นี้ให้ยิ่งใหญ่อลังการงานโฟ้งนะครับนี่ก็ฟังมาทำไมก็ไม่รู้โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยไม่เลิก เคยได้เรื่องราวนี้ครับตำนานตำนานโฮดินิกโฮดินิก ตำนานอะไรวะนั่นน่ะ ฟังดาบไหมดาบเหล็กแบบเอางามๆเลย งดงามตาลามตาที่ผมตั้งที่ผมเนี่ยอยากออกเดินทางไม่ใช่เพราะอะไรนะไฟจะหมด ง่ายไหมล่ะ ง่าย ง่ายแค่นั้นน่ะเออ เราเราถ้าไม่เหลือแล้วนะครับที่เนี่ย คือที่ผมพูดว่าไม่เหลืออะไรเนี่ยมันคือไอ้พวกเออนั่นนะครับนั่นแหละ นั่นแหละเออ ไม่เข้าใจอะ จอบมาที่ฉันขี้เกียจเกินอยากก็บอกก็บอกก็ให้ก็ความ ของตอนก็อยากให้เชื่อพลังของไม่โดยโดเอาไปอีก ที่บ้านนั่นแหละ อายุห้า มา เต็มตัวไปครับ เต็มตัวไปครับ กินก่อน เราเอาฝาหร่ายไปแทนไหม ผมไม่ค่อยอยากเอาขนมปังไปอ่ะนะไปได้ เลย อี อี อีอีเอ ใช่ไหม เพราะ เฮ้ยไม่เป็นไรเงี้ยได้ง่ายง่ายกวนเลย กวนกันเลย เออ มันกวนกันนี่หว่าเออ เวลาเงี้ยว่ากวนกวนนะแกนะแก มันฝันไฟ เป็นอะไรเราเนี่ย มาตัดตัดตัดรอครับไม่มีอะไรทำจริงๆขอโทษด้วยครับผมไม่มีอะไรทำจริงๆนะใช่แน่ มีเวลาทำมาตัดไม้เล่นในนะตู้อืม เป็นความคิดฉลาดมากเลย สุดยอดอะทำได้ไงเนี่ยโอ๊ยปวดหัวเลยแฝบแค่หูมากค่ะ อืม กวนตีนกูเลย ทำไมกันถึงเป็นอย่างนี้ได้ คิดยืนเรนชิน ชาลับสกุลไรเดอร์พันยอ จ้า กินเลยไหม มันไฟ มันไฟกินเลย อย่างนี้ก็ได้เลย ทองนะครับมีทองอยู่นะครับถึงมีแค่เก้าส่วนอือหือเต็มหน้าเลย เฮ้ย เต็มหน้าเลยผมเนี่ยรอพวกแตงโมโตนะครับเรียกว่าแตงโมดิ แตงโมมันยังไง แล้วกันไก่ ไก่ ก็มืดแล้วด้วย เราก็ไม่มีคนแก่โอ้ยมันมาเต็มหน้าเลยโอ้ ของไม่มีอะไรใช้ได้เลยครับ ทำไงดีว่าเอาไงดีว่าเอาไงดีดี ก็เอายังไง กับฝ่าฝันลายทุกเวคือฉันก็ไม่อยากทำดูดิ กันรวมกันเราก็กินได้ไหมนะถามจริง อืมอย่างนี้ก็ได้ อืมแจ่มฝุดๆ อย่างนี้ก็ได้เลย มันกินทั้งก้อนเลยได้ไหม <laughs> ไป ออกเดินเรือกัน ไปหาวันพีซกันแป๊บหนึ่ง เราต้องจำเป็นทางกลับบ้านเลยนะครับถึงไม่มีเข็มทิศนี่เลย เออเข็มทิศโอ้ my god เออ แมลงวัน เร็วขึ้นเยอะโอ้ยแมลงวัน เวลาไปไกลๆเรากระตุกมากนะครับเครื่องยิ่งเครื่องนี้เนี่ยยิ่งกระตุกหนัก ดีมาก ฟัด เฮ้ยอะไรอะ มันน่ากลัว มันไม่ตัวอะไรกินเราใช่ไหมพูดจริง มีตัวอะไรกินเราได้นะกลัวชิบหายอะไรอย่างงี้ ของของของ ของ อย่างนี้ก็ได้เลย เดี๋ยวนี้นะครับผม โอ้ใครกัดเราอะ เฮ้ย โอ้อย่าอย่าตบ อยากโดนเลย เอ้ยทำไมตีไม่โดนวะ แค่เท่านี้น่าน่ากลัวพอแล้วโอ้ย มันติดขึ้นมาได้แล้วเนี่ย เอออืมกับฟู่เลยฮะแค่ฟอมบี้ มาดูถูกกันเลย กินก่อนแป๊บนึงครับไม่ไหวละ มันกินเป็นก้อนได้ไหมดูดิ อืมไม่ได้เลิก เฮ้ยหมวกทองไฟเลย เออ เพชร ขวาน เห็นบ่ได้ยินบ่ได้ยินข่าวว่าของมันชอบอยู่ใกล้ๆของสำหรับพวกเรานะครับดูไปครับ มันต้องอยู่ ไม่ผิดผมมีสัญชาตญาณของนักสู้อยู่มันเกี่ยวอะไรกับนักสู้ปะ ไม่เจอ เฮ้ย มืดเลย ขึ้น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  เออประตูยังอยู่ครับ ไปกันครับผม แผนที่ครับผมแผนที่ผมครับ แผนที่เดี๋ยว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 แผนที่อยู่ไหน แผนที่แผนที่หายไปไหนวะ What the fuck แผนที่อะ แผนที่อะ แล้วอย่างงี้ใช้กันกลับบ้านยังไง ไปดูก่อนดิ เฮ้ยแผนที่หาย มันเป็นไปไม่ได้ที่แผนที่ก็หายไป อ๋อหายใจกันแป๊บหนึ่ง มันของมันหายได้ไงแผนที่อ่ะ ครับหนึ่ง หายก่อนครับ เทียนของกล่อง เอนชาร์เต็ด ครับหนึ่งดี โลเฮ้ยแผนที่หาย แล้วผมก็กลับบ้านยังไง มันไม่มีแผนที่ โอ้ย โอ้ย อืมกด เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาทางกลับบ้านเราเองนะครับเดี๋ยวจะรู้เรื่องไงอ่ะ ง่ายดี ง่ายดีก็ได้นะ เจอลาวาแย่แล้วหาทางไปก่อนครับ นี่ตอนนั้นมีอะไรอ่ะ ผมตาดีมากนะบอกไปก่อน ตาทิพย์ตาทิพย์ อันนี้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 ไม่เกี่ยวกับตาทิพย์แล้วไปแล้ว เยอะโคตรเลย ไหนเขาบอกว่า เริ่มเลยตอนนี้ รีบกลับไปที่เดิมดีกว่า ไม่น่ามาไกลเลยกระตุกชิบหาย ฉันเบื่อฉันก็ไม่อยากบอกหากว่าความเป็นจริงเข้ามามันนอดุกวี ไปแล้วไม่อยู่แล้ว มัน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 ไม่ฝาลายด้วยมันมันตัวเหี้ยอะไรมา มัน อย่าฝนใจนะครับ มัน มันทางนี้ใช่ไหมต้องกลับบ้านทางนี้แหละมั่นใจ เฮ้ยจิตใจเต็มเปี่ยมแต่ทำไมมันกระตุกวะเนี่ย ไหนวะ บ้านที่ฉันอยู่ไหน โอ้ยกระตุก ข้างมันไม่มีอะไรเลยอะมีแต่น้ำหรือว่านั่นคือเกาะสุดท้ายของพวกเราไม่ ฉันไม่ยอมหรอกเขาจะหาเกาะวันพีซให้เจอได้เดี๋ยวผิดเรื่องมาเนี่ย กินก่อนกระตุกมากอะ วันนี้ก็ได้กินไหมเนี่ย อืม พอเถอะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันกระตุกอะโอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ เลยเครื่องมันหายก่อน ไม่หายอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ลูฟี่มาสเตอร์เกมมิ่งช่างหัวเกมมิ่งเด้อแต่เดี๋ยวนี้กูกระตุกเกมมิ่งโอ้ย โอ้ นั้นก็ขอจบสำหรับ part นี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็ไปหาบ้านให้เจอนะครับก่อนที่จะมาถ่ายทำคลิปที่สามแน่นอน มั้งนะ เจออะไรแล้วอะเดี๋ยวอัดถึงตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไป อย่างนี้ก็ได้เลยเฮ้ยอะไรอะ วิแมกมา โอ้ย เฮ้ย โคตรเยอะ เฮ้ย เฮ้ย เยอะ รออย่างนี้ครับเพราะพี่ไม่มาหรอกมั้งนะ ไปดิว่า เดี๋ยวค่อยมาหาอะไรครับกลับบ้านก่อน นั้นก็ขอจบสำหรับ part นี้นะบ๊ายบายเย้